โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ ก็หลังจากที่ผมดูแข่ง ต้องเรียกว่าอะไรนะ อันนี้หลังจากที่ผมดูMotoGP PreseasonTest นะครับ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาตอนเช้าเนาะ ออกมา8โมงถึงนี่ประมาณเที่ยงนะครับ เกือบเที่ยงมั้ยล่ะเกือบเที่ยงก็ นั่งดูตั้งแต่เที่ยงครับ จนถึง6โมงนะครับ อันนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ อีก400กิโลนะครับ โอ้โห ดูมีแต่รถสวยๆนะมาดู อันนี้ก็จะเดินทางกลับนะครับ ชุบ กลับคนเดียวอีกแล้ว ชิวๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะไม่รีบเหมือนตอนขามานะ เอาเน้นปลอดภัยเนาะ โอ้ ผู้หญิงต่างชาติเขาขี่น้ำมันเลยนะ R15 เนาะ โอ้โห ไปเดินทางกลับกันครับ มันมากครับ แล้วมีผู้ใหญ่ใจดีเขาเอาบัตรแกรนด์สแตนมาให้ด้วยนะครับ ก็ได้ขึ้นดูฟรีนะครับ คุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้ว กลับบ้านเรากันลูก เดี๋ยวรอบหน้าเอา MT-09 มานะครับ เป็นวันแข่งจริงนะครับ อันนี้เป็น PreseasonTest นะครับ 2 วัน โอ้เดือดเลยอะ ไปเดินทางกลับครับ 400 กิโล ระหว่างทางผมจะเจออะไรบ้างก็เดี๋ยวจะถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ กลับกลางคืนอะ ไอ้กลับกลางคืนไม่เท่าไหร่นะ ผมขอให้ปั๊มน้ำมันไม่ปิดก็พอนะครับ ขอให้เปิด 24 ทุกปั๊มนะ <laughs> เพราะว่าถังน้ำมันมันเล็กด้วย Raider เนี่ย สวัสดี โอ้แสง สวยมาก กลับ6 โมงถึงบ้านกี่ทุ่มเนาะวันนี้ ไปกันนะครับ ครับพี่ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ อันนี้พี่เขาอยู่บุรีรัมย์นะ โอเค ไหวไหมเนาะลูกเนาะ300 กว่าโล Let's go กลับบ้านเรากัน ปั๊มน้ำมันอย่าปิดก็พอ ขี่ไกลไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ ขอให้ปั๊มไม่ปิดแค่นั้นแหละ มีแม็กด้วย ไปแล้วบุรีรัมย์บ๊ายบายครับ สวยมาก วงเวียนช้าง 250โอ้โหรถหายากเลยนะเนี่ย rare item rare item โอ้ของแท้เลยสวยมากอ่ะ มันสวยกว่าพวกคลาสใหญ่บางคันอีกนะเนี่ย ก็เดี๋ยวยิงเข้าพยัคฆ์ภูมิวิสัยแล้วก็เข้าอะไรนะวาปีปทุม แล้วก็เข้า มหาสารคาม ว้าว เป็นไฟธงชาติเหรอเนี่ย อ๋อมีงานด้วยนะครับเนี่ย นี่ โอ้ เป็นพระยืน สวยครับสวยไปเดินทางต่อครับ อำเภอสตึกแล้วนะครับ ไม่เห็นหลุม งานวัดด้วย ตลาดต้นสนมหาสารคาม มันจะผ่านสะพานหรือเปล่าที่ว่าเคยน้ำท่วมอ่ะ เนี่ยตรงหน้าบิ๊กซีเนี่ยผมเห็นซูเปอร์เอ็กลุยน้ำพังเลย น้ำถือว่าท่วมสูงนะสำหรับมอไซค์เล็กอ่ะ ว้าว เนื้อเยอะเลย เอากลับไปทำเนื้อแห้งแดดเดียวขาย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ถนนไหม เกิน โอ้จัดสวยมากเลยตรงนี้นะครับ วัดอำเภอ วัดธรรมวิทยา ถนนขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับอันนี้โอ้ดู โคซาก้าโฮมโอ้ชื่อญี่ปุ่นมากเลยนะเนี่ย โอ้ดูบรรยากาศ กลางคืนสวยจริงครับ มีรถบ้านด้วย โอ้ อันนี้ถนนทางไปหนองกรุงศรีนะครับโอ้โหดู อันนี้เป็นกลางคืนนะแบบสว่างมาก ถูกใจเลยนะครับ ไฟตลอดทางอ่ะ คือสว่างกว่า บ้านผมไปบางโคนอ่ะ สว่างจริง โอ้ขี่รถใต้แข่งกัน กำลังจะเข้าวังสามหมอนะครับเฮ้ยข้างหน้ามีงานเหรอเนี่ย มีไฟด้วย น่าจะมีงานนะครับ ว้าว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  หนองกรุงศรีบ่ โอ้ โห วัดคำไฮ งานวัดสุดจัดเลยบ้านเขาจัดดูครับดู โอ้โห สุดมาก สวยสวยสวย ใครทำไฟเนี่ยแบบสุดจริงนะแบบมองมาไกลได้เด่นมากเลยนะครับ ไปเดินทางต่อครับ แหมถ้าชิลกว่านี้นี่แวะเข้าไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ มาดูสะพาน โอ้ วัยรุ่น นั่งทำอะไรกันเนาะ เชื่อ ซ้ายมือเป็นศรีธาตุ ขวามือเป็นวังสามหมอ ถนนมันก็ตรงดีหรอกแต่มาดูสภาพครับ วังสามหมอไปวาริช โอ้โห ยับ เลี้ยวซ้ายจะไปวัดถ้ำสุมนทา ถ้าตรงไปก็จะเป็นวาริชนะครับ เส้นนี้ โอ้โห น้ำยาง อุ้ย โอ้โหนึกว่าหมาอ่ะ ถึงอำเภอวาริชแล้วครับ ถิ่นผู้ไทย วาริชภูมิ เพิ่งผ่านไปช่วงเช้าเมื่อกี้นะครับ กลับมาผ่านกลางคืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางไปเขื่อนน้ำบูน เราจะเข้าพังโคนแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ว้าว ก็ยังมีคนแบบ ออกมาหาอะไรกินอยู่นะคึกคักดีนะครับ สี่แยกใหญ่แล้วพังโคนอีก28 กิโลถึงบ้านนะครับ ไม่โหลดแล้วนะ โอ้ เฮ้ย790โลครับผมก็จะปัดเป็น800ไปเลยนะ5 ทุ่มพอดี โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอด ขากลับเปี่ยวมากทางกลับ400 กิโลถึงบ้านอย่างปลอดภัย